สวัสดีครับ วันนี้คือผมจะมา เรียงลำดับ Skibidi Toilet ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สี่ครับพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ตอนแรกเราจะเข้ามาแถวๆตรงห้องน้ำเนี่ยแหละหลังจากนั้นจะมี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งโผล่มา และจากนั้นก็พุ่งมาเลย ตอนที่สองนะก็คือเราจะอยู่ตรงนี้แล้วมีโถฉี่สองอัน จากนั้นมี Skibidi โผล่มา มันจะมีตัวใส่วิกผมสีเขียวด้วยนะ มันจะอยู่ตรงกลางและโผล่มาจากท้ายสุดเลยเนี่ย ตัวอยู่ตรงกลางเนี่ย ตอนต่อไปครับตอนที่สาม จะมี Skibidi ตัวยักษ์โผล่มาแล้ว ตรงนั้นก็เป็นคนอยู่ตรงด้านล่างซึ่งจะโดนทับไปเมื่อกี้อยากขอไปให้ดูคนลงนั้นเลยกันโอเคที่ผมวงไว้นั่นก็คือคนที่อยู่ด้านล่างนะครับเนี่ย ผมวงไว้เลย จากนั้นเราจะได้เห็น Skibidi ตัวใหญ่ ที่โผล่มาจากนั้นคนจะโดนทับไปเลย แล้วจากนั้นก็คือ Skibidi ตัวใหญ่จะพุ่งใส่เราแบบนี้เลยตอนที่สี่ ตอนที่สี่ครับเราจะได้อยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งและมี Skibidi Toilet ตัวนี้ที่พังประตูเข้ามาจากนั้นก็คือมันก็ร้องเพลงและจากนั้นก็คือคนที่อยู่ตรงนั้น ก็กลายเป็นคนปกติ จากนั้นตัวใหญ่ก็จะโผล่มา และมีตัวเล็กด้วย และจากนั้น